พี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่าหนูเป็นคนยังไง พี่คิดว่าหนูรับงานเองจริงๆเหรอ
โอ้ยกูก็ไม่รู้อะและไอเนี้ยมันคืออะไรอะ
พี่ซึ่งใครโทรมาก็ไม่รู้แต่พี่คิดว่า แต่พี่เชื่อเขาอย่างเงี้ยเหรอ พี่ไม่เชื่อ
ไม่ใช่ว่ากูเชื่อเขาแต่คือว่าเหตุการณ์หลักฐานมันเป็นแบบนี้กูโทรไปมันก็ไม่รับ
ไม่พี่ไม่เชื่อแฟนตัวเองเลยอย่างนั้นเหรอ ใจเย็นๆพี่หนูไม่
มันอะไรกันแน่วะเนี่ย
สวัสดีค่ะพบเกดอีกแล้วนะคะ ที่ช่องตามใจเรา Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเกดจะมาแกล้งพี่เนทอีกแล้วนะคะ คือวันนี้นะคะ เกดโกหกพี่เนทว่าเกดได้นัดกับลูกค้าไว้ คือลูกค้าเนี่ยจะมาจองรถ แต่ว่าความจริงแล้วเกดนัดกับลูกค้าจริงๆค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ลูกค้าที่จะจองรถแต่เป็น เกดรับงานเอ็นค่ะทุกคน เราจะแกล้งพี่เนทว่าเกดรับงานเอ็นนะคะ คือว่าเกดวางแผนกับเพื่อนร่วมงานไว้ ให้เพื่อนร่วมงานนะโทรมาแกล้ง โทรมาหาเกดว่า วันนี้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เลย ครั้งหน้าเจอกันใหม่ได้ไหม เดี๋ยวพี่จะให้ทิปหนักๆเลย เกดได้เตรียมกับเพื่อนร่วมงานไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะคะ ว่าพี่เนทอะจะโมโหขนาดไหน เดี๋ยวเกดอะจะเชื่อมบลูทูธไว้กับโทรศัพท์ ให้เพื่อนเกดโทรมา โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปรับพี่เนทที่บ้านแม่พี่เนทนะคะ โอเค ตอนนี้ใกล้ถึงบ้านพี่เนทแล้วเดี๋ยวเกดขอเชื่อมต่อบลูทูธกับรถก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีผู้ชายโทรมานะคะ เกดก็จะได้เปิดลำโพงไปเลยค่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวเชื่อมต่อก่อนนะ โอเค เดี๋ยวไปรับพี่เนทก่อนนะคะทุกคน พี่จะให้หนูขับหรือพี่จะขับ
ยังไงอะ
ฮะ
ยังไงก็ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ขับเลย
ไปหาลูกค้าใส่ชุดนี้เหรอ
เปล่า เขาแวะเปลี่ยนชุดมาแล้ว เขาแวะบ้านมาแล้วเนี่ย แล้วก็มารับพี่
โอ้ยเองก็รู้ว่าพี่รอโทรไปก็ไม่ค่อยรับเลยวันนี้มันเป็นอะไรนักหนา
วันนี้มัน
แทนที่จะรีบมารับ
ก็เขาไปหาลูกค้าที่รัก พี่ก็รู้ว่าหนูไปทำงาน
เรารู้แล้วว่าเดินไปทำงานนะแต่มันก็ต้องรับบ้างเขาโทรไปอะบางทีก็เป็นห่วงว่าเป็นอะไรอะไรยังไง
แต่เขาทำงานนะพี่เนท
เขารู้แล้วว่าเองทำงานนะแต่บางทีเขาเป็นห่วงขับรถขับลา
ไม่พี่ก็ต้องเข้า
ไม่ใช่โทรไปแล้วไม่รับเลย
ไม่ใช่พี่ก็ต้องเข้าใจหนูบ้างว่าหนูทำงาน เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวหนูโทรกลับ พอเธอเขาขี้เกียจทะเลาะแล้ว ไปกินหมูกระทะไหม
อารมณ์ไม่ดีแล้วเนี่ย
แต่เขาอยากกินไปกินหมูกระทะกัน
เดี๋ยวไปซื้อยาที่เซเว่นก่อนอย่างนั้นนะ
อ้าวแล้วไหนยา
ไม่มี หมดอีกหายไม่ต้องกินกันแล้ว
อ้าว แล้วพี่จะท้องอืดปะเนี่ยกินหมูกระทะ
จะช่างมันเถอะ
พี่พูดดีๆกับหนูหน่อยได้ไหม หนูทำงานนะหนูไม่ได้ไปทำอะไร แล้วนี้จะไปร้านหมูกระทะเลยใช่ไหม
ก็ใช่ไง
อืม แล้วกินร้านไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าร้านนี้ใกล้ๆเนี่ย
เอ้า ใครโทรมาโทรศัพท์พี่หรือโทรศัพท์หนู
ก็เธอสอบเธอเนี่ย
อ้าว พี่ก็พูด ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลเกดหรือเปล่าอะ
ใช่ค่ะใครเหรอคะ
อ๋อพอดีพี่เองนะ
ใครอะ
พี่เองเกมไง
เกม เกมไหนจ๊ะ
แล้ว เออพี่เองจำไม่ได้เหรอ พอดีพี่จะถามว่าช่วงนี้เรา รับงานบ่อยหรือเปล่า
เอ้ย
ทำไมรู้สึกว่า
พี่โทรผิดหรือเปล่าคะ พี่โทรผิดหรือเปล่าคะ หนูไม่ได้รับงานนะ
เบอร์นี้เบอร์เกดเหรอ
ใช่ค่ะเบอร์เกตค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้รับงานนะคะ
เอ้าไม่ได้รับงานได้ไงอ่ะก็ เกดไม่ต้องห่วงนะพี่จ่ายเต็มตลอดรู้สึกว่าบริการพี่ไม่ดีเลยอะ
อุ้ยเออพี่คะพอดีหนู ไม่ค่อยสะดวกคุยเท่าไหร่อะค่ะพี่งั้นแค่นี้นะคะพี่
กดวางไหม
เอ้าก็โรคจิตโทรมาหรือเปล่า
โรคจิตอะไรมันก็บอกว่าชื่อเกดอ่ะมันคืออะไรวะเกด
ไม่พี่ต้องเข้าใจเว้ยว่าเพจหนูอะมันก็ขึ้นชื่อว่าเกตอยู่แล้วเกตอีซูซุอะ เขาก็ต้องรู้ชื่อหนูอยู่แล้วสิโรคจิตหรือเปล่า
ไม่มันคืออะไรอ่ะรับงานอะไรอ่ะจ่ายตรงจ่ายเต็มอะไรแล้วเธอเขาไม่เห็นเธอจะอะไรเลยนะ
เฮ้ยพี่คิดว่า
ไม่เห็นถ้าเป็นโรคจิตนะเธอวางไปแล้วนี่ไปคุยต่ออะไรไม่สะดวกคุยมันคืออะไรวะ
เดี๋ยวนะพี่คิดว่าหนูรับงานเอ็นเหรอ พี่เชื่อมันเหรอซึ่งใครก็ไม่รู้โทรมา
งานเอ็น หมายความว่าเธอรับงานเอ็นเหรอ
อะไรอะ
ที่โทรไปนี่ไม่ค่อยรับเนี่ยคือแบบนี้ใช่ปะ
เฮ้ยพี่อย่ามาโยงกันมั่วสิวันเนี้ยเขาไปหาลูกค้าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยว่าง
มันไปหาลูกค้าจริงๆอย่างไง แล้วโทรไปไม่เคยรับเลยแล้วมันมีสายเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นใครว่าโทรศัพท์มาดิ
พวกโรคจิตพี่เนท
โทรกลับไปดิ
แล้วเราจะโทรกลับทำไมล่ะ
โทรกลับไปดิ
ไม่
มันไม่ใช่แล้วว่าเกตมัน วันนี้มึงหายไปทั้งวันเลยเนี่ย มันคืออะไร แล้วมาเจอโทรศัพท์แบบนี้อีกอะ
พี่เนทต้องใจเย็นพี่คบกับหนูพี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่าหนูเป็นคนยังไงพี่คิดว่าหนูรับงานเองจริงๆเหรอ
โอ๊ยกูก็ไม่รู้อะและไอเนี้ยมันคืออะไรอะ
พี่ซึ่งใครโทรมาก็ไม่รู้แต่พี่คิดว่าแต่พี่เชื่อเขาอย่างเงี้ยเหรอพี่ไม่เชื่อ
ไม่ใช่ว่ากูเชื่อเขาแต่คือว่าเหตุการณ์หลักฐานมันเป็นแบบนี้กูโทรไปมึงก็ไม่รับ
ไม่พี่ไม่เชื่อแฟนตัวเองเลยอย่างนั้นเหรอ ใจเย็นๆพี่หนูไม่ได้รับ
ใช่มึงไม่รับ
ไม่หนูหมายถึงว่า
ปกติมึงรับ
หนูไม่ได้รับงานเอ็น
แล้วมันจะโทรมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงมันเป็นใครวะ มันอะไรกันแน่วะเนี่ย
พี่เนท
มึงโทรกลับไปเลยมันเป็นใคร กูจะกระทืบแม่ให้หมดเลย โทร
ก็ได้ หนูยอมรับก็ได้ ว่าหนูทำจริงๆ
มึงทำอะไร
หนูทำจริงๆพี่เนท
มึงทำอะไร มึงมีคนอื่นใช่ไหมเนี่ย
หนูไม่ได้มีคนอื่น หนู รับ งานเอ็นจริงๆ
มึงทำมันทำไมอ่ะ
พี่ต้องฟังหนูก่อนหนู
ฟังอะไร
แค่อยากช่วยพี่
ช่วยอะไร
ช่วยแบ่งเบาภาระพี่ไงทั้งค่าบ้านค่ารถแล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์แต่งงานกันอีกอะ ทำไมอะ หนูไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับเขาหนูแค่
มึงทำอะไร ทำอะไร แม่งไง ไป
พี่เนท พี่เนท หนู
เอา
พี่ อ่ะหนูเฉลยหนูแกล้ง หนู